สรุปแล้วสำหรับวันประชุมใหญ่วิสามัญพรรคประชาธิปัตย์ครั้งที่สามจะมีในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ และกำหนดการนี้มาพร้อมแผนรองรับองค์ประชุมล่ม ก็คือองค์ประชุมสำรอง ซึ่งมาจากตัวแทนสาขาพรรคทั่วประเทศ รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน หากองค์ประชุมหลักตามข้อบังคับพรรคไม่ครบ ก็พร้อมเบิกตัวองค์ประชุมสำรองเข้าเสริมทัพทันที โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ ราเมศ รัตนชเวง แถลงชี้แจงลำดับผู้เข้าร่วมประชุม หนึ่งถึงสิบแปด คือกรรมการบริหารพรรค สส อดีต สส อดีตรัฐมนตรี อดีตหัวหน้า อดีตเลขาธิการ และสมาชิกพรรค รวมถึงนายกอบจ สอบจ สก และตัวแทนสาขาประจำจังหวัด รวม สามร้อยสี่สิบหก คน โดยองค์ประชุมหลักต้องไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ คน จะด้วยข้อกฎหมาย ข้อบังคับพรรค และบรรยากาศภายในพรรค ต่างเชื่อมั่นว่าการประชุมครั้งที่สาม พรรคประชาธิปัตย์จะได้หัวหน้าพรรคคนที่เก้า และเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูพรรคได้โดยเอกภาพร่วมกัน
นับต่อจากนี้เมื่อได้หัวหน้าพรรคผมเชื่อว่ากระบวนการพัฒนาพรรคฟื้นฟูพรรค เพื่อให้พรรคก้าวไปข้างหน้ามีการพัฒนาเพื่อที่จะกลับเข้ามาสู่ การเมืองอีกครั้งหนึ่งคือทำให้ดีที่สุดนะครับผมเชื่อว่าความเป็นเอกภาพความร่วมไม้ร่วมมือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
ในฐานะฝ่ายวิชาการที่ติดตามทุกความเคลื่อนไหวมา รองศาสตราจารย์พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ต ชี้ว่าการเลือกหัวหน้าและคณะผู้บริหารพรรคชุดใหม่ของประชาธิปัตย์น่าจะเป็นแค่การปรับโฉมใหม่ ไม่ใช่การเปลี่ยนเลือดใหม่ เพราะสอเขาให้เห็นเครือข่ายอำนาจที่ยังยึดโยงอยู่กับกลุ่มเดิม นั่นก็คือการเป็นบ้านใหญ่และทายาท ประเมินแล้ว วิธีคิดยังไม่ได้ผูกกับอุดมการณ์ให้ชัด ยังคงยึดโยงการปฏิบัติเป็นหลักส่วนพลังทางการเมืองยังคงน้อย หากเป็นปมปัญหาในพรรคน่าจะลดความแข็งกร้าวลงได้ มีความประนีประนอมกันมากขึ้น แต่หากเปรียบเทียบกับพรรคคู่แข่ง อย่างเพื่อไทยหรือก้าวไกล ก็คงจะยากที่จะฟื้นฟู แล้วฝ่ากระสุนทางการเมืองไปได้ ขณะที่รองศาสตราจารย์ธนพรศรียากูล เชื่อว่าการปรับเปลี่ยนโครงสร้างบุคคลของพรรคประชาธิปัตย์ครั้งนี้ ถือเป็นฉากทัศน์ทางการเมือง ที่จะปิดตำนานเจ้าของฉายา มีดโกนอาบน้ำผึ้ง เพราะกลุ่มใหม่ที่จะเข้าสู่อำนาจในพรรคสีฟ้า เล็งจะไปต่อทางการเมือง ในแบบพลิกขั้วออกไป แต่สมรรถนะในการแข่งขันก็ขึ้นอยู่กับบริบทในก้าวต่อไป
กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ก็ต้องเป็นเด็กของ กลุ่มนี้นะครับซึ่งหลักๆก็คือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนกับนายกชายเดชอิศม์มันจะเป็นอื่นไปไม่ได้ นะครับแล้วประเด็นที่สองเนี่ยนะครับคนที่เชียร์ให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นนะครับแน่ๆนะครับคือเอาใจเชียร์อย่างออกนอกหน้าแต่เราอาจจะไม่เห็นก็คือลุงโทนี่ เพราะนักการเมืองที่ลุงโทนี่เกลียดที่สุดก็คือชวนหลีกภัย แล้วการที่ทำให้ชวนหลีกภัยนะครับกระอักเลือดเป็นจิวยี่ได้นะครับก็วันที่เก้าธันวาคมก็คือกลุ่มของเฉลิมชัยศรีอ่อนกับนายกชายเดชอิศม์ยึดพรรคประชาธิปัตย์ได้อย่างเบ็ดเสร็จ ก็เป็นอันปิดตำนานคุณชวน
การประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคประชาธิปัตย์ครั้งที่สามเกิดขึ้นภายใต้การทำหน้าที่รักษาการของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนหลังนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประกาศลาออกจากรักษาการหัวหน้าพรรค และเป็นที่คาดการณ์ว่าการประชุมเลือกหัวหน้าพรรคคนที่เก้าครั้งที่สามนี้จะเป็นไปได้ที่เอกภาพของขั้วอำนาจสองขั้วภายในพรรคจะสรุปลงตัวเลือกนายนราพัฒน์แก้วทองเป็นหัวหน้าพรรคพร้อมกับเชื่อตรงกันว่าจะมีมติมอบหมายให้นายเดชอิศขาวทองเป็นเลขาธิการพรรคเดินหน้าฟื้นฟูพรรคขับเคลื่อนกิจการการเมืองทั้งในพรรคและในสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก นี้ ศิรประภาชัยเจริญ ThaiPBS รายงาน